สวัสดีครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีมังกร ในช่วงครึ่งเดือนหลังตุลาคมปี 2567 ชาวราศีมังกรส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีความอบอ้อมอารี มีความทะเยอทะยาน มีความมุ่งมั่นในตัวเองสูง ไพ่ชุดแรก 6 ดาบ The Devil The Tower ในช่วงครึ่งหลังเดือนตุลาคมปี 67 นี้ ชาวราศีมังกร ก็จะต้อง ใช้ความสงบ ใช้ความยับยั้งชั่งใจในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ ซึ่งมันจะส่งผลดีต่อตัวคุณ เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้คุณจะได้รับพลังงานจากสิ่งเร้นลับ การตัดสินใจหรือความคิดใดๆก็จะออกไปทางด้านการวู่วาม ซึ่งก็อาจจะส่งผลที่ไม่ดีต่อตัวคุณเอง เกิดความขัดแย้ง ซึ่งค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสกับผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัว หรือไม่ก็ในที่ทำงานก็เป็นได้ ชุดที่ 2 ไพ่5เหรียญ 8 ดาบ และ 2 ดาบ ชุดนี้ก็เป็นเครื่อง ยืนยันหรือย้ำเตือนว่าคุณจะต้องระมัดระวังปัญหาที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งรุนแรง ซึ่งก็อาจจะเป็นปัญหาการเงินการทองในครอบครัว เนื่องจากว่าคุณได้ไพ่5เหรียญในตำแหน่งที่ 4 ซึ่งก็เป็นตำแหน่งของครอบครัว ดังนั้นการที่จะเจรจาหรือพูดจากันก็ขอให้ ใจเย็นๆ ชุดที่ 3 King of Swords The Lover The Hangman คุณก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการใจร้อนวู่วาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนรักคู่ครอง เพราะว่ามันจะนำพาซึ่งปัญหาหนักอกหนักใจค่อนข้างมากมาสู่ตัวคุณ เพราะว่าคุณได้ไพ่ Hangman ในตำแหน่งที่ 9 และไพ่ King of Swords กับ Lover ในตำแหน่งที่ 7 และ 8 ซึ่งก็เป็นผลมาจากการที่ว่าบางครั้งคุณอาจจะใจร้อนวู่วาม หรือการใช้อารมณ์ที่รุนแรงฉุนเฉียวในการพูดจากัน ก็จะนำมาสู่ปัญหาที่ เป็นความขัดแย้ง อย่างไรก็ตามไพ่ก็บอกว่าคุณก็ควรจะ หาโอกาสถอยห่างจากปัญหาซะหน่อย แล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำเพราะว่า The Hangman เนี่ยจะเป็นรูปของคนที่นอนห้อยหัวลงมา แล้วก็มีแสงออกที่บริเวณหัว หมายถึงว่าปัญญาที่ว่าจะได้จากการ สงบแล้วก็ แนวคิดในทางแก้ปัญหาที่ดี ไพ่ตำแหน่งที่ 10 Page of Pentacle ในช่วงครึ่งหลังตุลานี้คุณค่อนข้างจะมุ่งเน้นไปที่เรื่องของการหาเงินหาทอง อาจจะมีแนวคิดใหม่ๆเกิดขึ้น หรือว่าอยากจะไปลงทุนใหม่ๆ แต่อย่างไรก็ตามคุณก็คงต้องระมัดระวังอย่าไปบุ่มบามใจร้อน สรุปภาพรวมครึ่งเดือนหลังตุลาคมปี 67 ของชาวราศีมังกร คุณคงจะต้อง ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกต่างๆของคุณไว้ให้มากที่สุด เพราะว่าคุณได้ไพ่ The Devil กับ The Tower ซึ่งเป็นพลังงานจากสิ่งเร้นลับจะมาส่งเสริมให้คุณเกิดอารมณ์ที่ใจร้อนวู่วาม การเจรจาหรือว่าการตกลงอะไรใดๆกับใครก็จะเกิดปัญหา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่จะ คุยหรือว่าตัดสินใจอะไรกับคนที่อยู่รอบข้าง โดยเฉพาะคู่ครองคนรัก ก็ต้องระมัดระวังให้มาก อย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง ค่อยๆคิด ค่อยๆหาแนวทางร่วมกัน ในการที่จะแก้ไขปัญหา ซึ่งคุณก็จะฝ่าฟันหรือพ้นผ่านมันไปได้ด้วยดี การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ สิ่งดีๆที่ไพ่ได้แสดงออกมาให้เราเห็น ก็ขอให้ใช้เป็นกำลังใจ เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จเกิดความเจริญรุ่งเรือง สิ่งใดที่ไพ่ได้เตือนออกมา ซึ่งบางครั้งมันอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆในตอนนี้ ก็ขอให้ท่านลองพิจารณาว่ามันจะขยายเป็นปัญหาใหญ่โตในอนาคตได้หรือไม่ เพื่อจะได้หาทางป้องกันไว้เสียแต่ต้นๆ ชีวิตของคนเราก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามวงล้อแห่งกาลเวลาทุกข์บ้างสุขบ้างสลับกันไป ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับผลบุญและกรรมที่ท่านได้สั่งสมมาตั้งแต่ในอดีตชาติ ดังนั้นเพื่อความไม่ประมาทก็ขอให้ FC หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดี มีความเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณ เพื่อให้บุญกุศลและทานบารมีมาหนุนนำให้เราผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆได้ด้วยดียามที่เกิดเคราะห์ภัย ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆ กดติดตาม เพื่อจะได้รับการนำเสนอการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่น การแนะนำพระคาถาจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางในการสวดท่องเสริมมงคลแก่ชีวิตท่าน การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อย ตลอดจนถึงการทำนายฝันในสิ่งต่างๆ ว่าจะเป็นลางดีหรือลางร้ายจากช่อง กินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กกันต่อไปนะครับ ขอให้โชคดีมีความสุขกันทุกๆท่าน สวัสดีครับ